พลเอกชวลิต ยงใจยุทธ อดีตผู้บัญชาการทหารบก เป็นประธานในการประกอบพิธีทำบุญ อุทิศส่วนกุศลแก่นักรบผู้พลีชีพ และรำลึกถึงวีรกรรมในยุทธการบ้านชำราก เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลเอกชวลิต ยงใจยุทธ อดีตนายกรัฐมนตรี และอดีตผู้บัญชาการทหารบก พร้อมนางอรทัยสรการ ยงใจยุทธ ภริยา แต่งชุดทหารพราน เป็นประธานวางพวงมาลาสดุดีวีรชนดวงวิญญาณทหารพรานนาวิกโยธิน และทหารนาวิกโยธิน ที่เสียชีวิตในยุทธการบ้านชำราก ตำบลชำราก อำเภอเมือง จังหวัดตราด และตลอดจนอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณ อดีตทหารพรานที่เสียชีวิต จากการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องประเทศ ด้านตะวันออกแนวเทือกเขาบรรทัด จากการปฏิบัติการในยุทธการบ้านชำรากโดยมีเหล่าทหาร อดีตทหาร และประชาชนในพื้นที่จำนวนมากเข้าร่วมในพิธี ในโอกาสนี้ได้มีการวางพวงมาลา ณ อนุสรณ์สถานยุทธการบ้านชำราก จากหน่วยงานภาคส่วนต่างๆ ต่อจากนั้นได้ประกอบพิธีสงฆ์เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศล แด่ผู้พลีชีพในการรักษาผืนแผ่นดินไทย สำหรับยุทธการบ้านชำรากเกิดขึ้นระหว่างเดือนเมษายน ถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และในวันที่ สี่ ถึง แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นการสู้รบกันระหว่างทหารนาวิกโยธิน และทหารพราน กับทหารเวียดนามที่เข้ามาปราบกลุ่มเขมรแดง ที่รุกข้ามเขตแดนมาตามแนวเขาบรรทัด เข้ามาในประเทศไทย จึงได้มีการรบกับทหารไทย จนกระทั่งฝ่ายทหารไทยสามารถผลักดันทหารเวียดนามออกจากพื้นที่ได้ ฝ่ายไทยมีการสูญเสียทหารผู้กล้า เสียชีวิตรวม เก้า นาย ซึ่งในขณะนั้นพลเอกชวลิต ยงใจยุทธ ได้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก และเป็นผู้ที่มีส่วนสำคัญในการก่อตั้งหน่วยทหารพราน และทหารพรานนาวิกโยธิน ที่อยู่ในโครงการ ห้าสามสาม ของกองทัพบกทหารพราน ทั้งกองทัพเรือและกองทัพบก จึงให้ความเคารพพลเอกชวลิต ยงใจยุทธ ให้เป็นบิดาทหารพราน งานสดุดีวีรชนยุทธการบ้านชำรากครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ โดยการร่วมมือกันระหว่างสมาคมพรานบุรพา กับเทศบาลตำบลชำราก ได้ร่วมกันจัดงานขึ้น เพื่อเป็นการรำลึกในวีรกรรมหาญกล้า แด่ทหารนาวิกโยธิน และทหารพรานนาวิกโยธิน ที่เสียสละปกป้องผืนแผ่นดินไทย จากเหตุการณ์ตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้า ร้อยยี่สิบแปด ทหารเวียดนามประมาณ สอง กรมทหารราบ จากกองพลทหารราบที่ สามสามเก้า สนับสนุนด้วยอาวุธหนัก ได้เข้าปฏิบัติการกวาดล้างทหารกัมพูชา ประชาธิปไตย เขียวสัมพันธ์ บริเวณตรงข้ามชายแดนไทยทางทิศตะวันออกของบ้านชำราก กำลังทหารเวียดนามส่วนหนึ่ง ได้รุกไล่ทหารกัมพูชา เข้าในเขตประเทศไทย และได้วางกำลังตรึงอยู่แนวสันเขาบรรทัด โดยล่วงล้ำเข้ามาในดินแดนไทยประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตร ด้วยเหตุนี้กองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด จึงต้องใช้กำลังทหารปฏิบัติการขับไล่ผลักดันทหารเวียดนามออกไปให้พ้น และในวันเปิดยุทธการ กำลังพลทหารพรานนาวิกโยธิน จากแนวชายแดนตราด และจากหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธิน ค่ายเทวาพิทักษ์โป่งน้ำร้อน จันทบุรี อีกสี่กองร้อยที่กำลังฝึกฟื้นฟู ได้เข้าร่วมกองรบผสมในสามกองรบ บัญชาการรบโดยกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด โดยการรบยาวนานรวม สิบห้า วัน สถานการณ์จึงสงบ ฝ่ายไทยสามารถยึดพื้นที่มั่นทหารเวียดนามที่เข้ามาปักหลักในไทยคืนมาได้ สรุปการสูญเสียในครั้งยุทธการ สิบห้า วัน ทหารไทยเสียชีวิต เก้า นาย ส่วนก่อนและหลังยุทธการนั้นก็มีการเสียชีวิตบ้าง ที่มีบันทึกไว้ที่อนุสาวรีย์นาวิกโยธิน ในการทำบุญในครั้งนี้ให้ถือเป็นการสดุดี วีรกรรม แด่ดวงวิญญาณทหารหาญที่พลีชีพ เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยอย่างกล้าหาญ แลกด้วยชีวิตไว้ให้ลูกหลาน และเป็นการปลุกจิตสำนึกให้กับคนรุ่นหลัง ให้รู้จักหวงแหนประเทศไทย รู้รักสามัคคี เพื่อให้ไทยเป็นเอกราชสืบไป
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.